หลุดมาแล้วเลขธูปนำโชคอาจารย์ชัดอาจารย์เครีบดูด่วนต่อด้วย2ตัวเด็ดอาจารย์คำนวณสวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็มาพบกับแอดมินอีกครั้งหนึ่งนะคะกับช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะคะแอดมินก็ได้รวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขดีๆเอามาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางเลขธูปอาจารย์ชัดอาจารย์เคนะคะซึ่งก็หลุดออกมาแล้วนะคะแอดมินก็เลยเอามาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนใครนะคะเพื่อที่ท่านจะได้ไปหาซื้อ lottery จับจองกันเอาไว้นะคะก่อนไปรับชมทางช่องก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะและที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะเราก็ไปดูแนวทางกันเลยค่ะเริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์คำนวณกันก่อนเลยนะคะซึ่งเราก็ย้อนหลังไปงวดที่แล้วนะคะ17 มกราคมนะคะอาจารย์คำนวณก็ให้เข้า2ตัวบนตรงๆนะคะนั่นก็คือ59นั่นเองนะคะเราก็มาต่อกันที่งวดวันที่1 กุมภาพันธ์กันต่อเลยนะคะซึ่งอาจารย์คำนวณก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วนะคะแนวทางรัฐหวยรัฐบาลไทยนะคะงวดประจำวันที่1 กุมภาพันธ์ก็คือ53 57 56 74 73 76 และก็52นะคะตัวที่เน้นให้ชุด2ตัวก็คือ53 57 74 แล้วก็73นะคะต่อด้วยชุด3ตัวนะคะซึ่งก็มี627 245 และก็236นะคะฟันที่253นะคะแนวทางรัฐบาลไทย1 กุมภาพันธ์นะคะอาจารย์คำนวณนะคะตัวเด่นก็คือตัวที่วงกลมให้นะคะ53 57 74 แล้วก็73นะคะคุณผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามเช่นกันนะคะก็แคปเอาไว้ดูจดไว้ดูกันเลยนะคะเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery นะคะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะจะมาบนหรือมาล่างก็ได้เช่นกันนะคะคุณผู้ชมก็จดเอาไว้ดูกันเลยนะคะเราก็ไปดูต่อชุดต่อไปกันเลยค่ะซึ่งก็เป็นแนวทางเลขธูปของอาจารย์ชัดอาจารย์เคนะคะที่หลุดออกมานะคะแอดมินก็เอามาให้ผู้ชมได้ดูนะคะเพื่อที่ท่านจะได้ไปติดตามหาซื้อ lottery กันนะคะเลขธูปแท่งที่1ก็คือ287 แท่งที่ 2 941 นะคะ ซึ่งอาจารย์ชัดอาจารย์เคก็ได้จับคู่ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข 28 27 29 ระวังกระดกเป็น 26 24 21 87 89 ระวังกระดกเป็น 86 84 81 79 ระวังกระดกเป็น 76 74 71 และก็ 94 ระวังกระดกเป็น 64 นะคะ แนวทางเลขธูปอาจารย์ชัดอาจารย์เคนะคะ ก็แคปเอาไว้ดูจดไว้ดูกันเลยนะคะ ชอบก็ไปหาจัด lottery กันนะคะ ชอบตัวไหนก็จัดหลักนั้นนะคะผู้ชม อาจารย์ชัด อาจารย์เคจับคู่ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักด้วยนะคะ แอดมินก็ขอให้ทุกชมทุกท่านโชคดี ร่ำรวยมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงสูงก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆนะคะ แอดมินก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ